การประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาเพื่อคงวิทยฐานะ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2565 นายสมเกียรติ สารสม ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองขามพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ภาระงาน มีการดำเนินงาน เป็นไปตามที่กคศ.กำหนดครบทุกข้อ 2. การปฏิบัติงาน และผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ด้านที่ 1 การบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ตัวชี้วัดที่ 1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการแก้ปัญหามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการประเมินความต้องการจำเป็นของผู้เรียน มีกระบวนการที่ถูกต้อง ตัวชี้วัดที่ 2 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรสถานศึกษา มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยมีผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และชุมชน ได้มีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาและจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา มีการนิเทศ ติดตาม การใช้หลักสูตร มีการนำผลการนิเทศ ติดตาม และการประเมินผลการใช้หลักสูตร มาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน มีการแก้ปัญหากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล มีเครื่องมือในการวัดและประเมินผล และนำผลไปปรับปรุงพัฒนากระบวนการเรียนรู้ต่อไป ตัวชี้วัดที่ 4 การส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาการนำนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด ตัวชี้วัดที่ 5 การนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 1 การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี การบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ และด้านบริหารงานทั่วไป เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ตัวชี้วัดที่ 2 การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ประชุมชี้แจงบุคลากร มอบหมายงาน มีกรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือนักเรียน มีการติดตาม และประเมินผล มีรายงานการดำเนินการ และนำผลไปปรับปรุง ตัวชี้วัดที่ 3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาสความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลง เชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ตัวชี้วัดที่ 1 การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร การบริหารจัดการสถานศึกษา มีนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมการบริหารเชิงรุก ในการแก้ปัญหา พัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 2 การบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา บริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาสถานศึกษา ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ตัวชี้วัดที่ 1 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ได้สร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง และผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา มีการจัดระบบการให้บริการ โดยประสานความร่วมมือกับชุมชน และเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ตัวชี้วัดที่ 1 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 2 การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา นำความรู้ทักษะ และนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการแก้ปัญหาในการบริหารจัดการสถานศึกษา ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย การพัฒนากลยุทธ์การบริหารจัดการ เพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC โรงเรียนหนองขามพิทยาคม เนื่องจากในรอบปีที่ผ่านมา เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโคโรนา 2019 โควิด -19 จนทำให้ทางโรงเรียนไม่สามารถจัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้ตามปกติ ซึ่งทางโรงเรียนมีการวิเคราะห์สภาพปัญหา และกำหนดทิศทางการพัฒนาผู้เรียน ให้ได้รับการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข และปรับประยุกต์การดำเนินงานให้เหมาะกับสถานการณ์ปัจจุบัน ผลจากการพัฒนางานดังกล่าว มีรางวัลและผลงานที่ภาคภูมิใจดังนี้ รางวัลสถานศึกษา ได้รับการรับรองการประกันคุณภาพภายนอก รอบ 4 จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชน การศึกษาปฐมวัย และการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลผู้บริหาร ได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2564 เนื่องในงานวันครูโลก พุทธศักราช 2565 ได้ผ่านการอบรมหลักสูตร การพัฒนาศักยภาพการปฏิบัติงานของบุคลากรทางการศึกษา ด้วยกระบวนการศึกษาดูงาน ณ โรงแรมคุ้มภูคำ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รางวัลครู นายปรัชญาแสนบุตร ครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 ในกิจกรรมวาดภาพระบายสี ของนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้นม.1 ถึง 3 ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ปีการศึกษา 2565 เป็นต้น รางวัลนักเรียน เด็กหญิงกัญญารัตน์เสนใส ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศอันดับที่ 1 ในกิจกรรมการแข่งขันโครงงานคุณธรรม ระดับชั้นป.1 ถึง 3 ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต 4 ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ปีการศึกษา 2565 ขอขอบพระคุณ